สนับสนุนโดยน้ำมันพืชตราองุ่นไม่เป็นไขใสสะอาด ผลิตภัณฑ์ตราทิพรสแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรส
เมนูที่สองแล้วครับสำหรับเมนูวันเด็กของเราในสัปดาห์นี้นะครับเราก็มีกุ้งชุบแป้งทอดกับข้าวฟูของเรานะครับผมมีกุ้งแชบ๊วยครับมีแป้งทอดกรอบมีข้าวนี่ผมเป็นข้าวหอมมะลิแดงนะครับแล้วเราก็หุงสุกไปตากแห้งเห็นไหมครับเดี๋ยวเรามาทอดให้ฟูกันเพื่อที่จะเอามาหุ้มตัวกุ้งทอดกันครับเอาละ ก่อนอื่นผมจะต้องทำกุ้งอ่ะกุ้งก่อนครับนี่ แล้วเดี๋ยวเราจะบั้งแล้วก็บีบให้กุ้งเขาเวลาทอดแล้วตัวเขาตรงครับ เพราะนั้นเราก็จะแกะไว้ก่อนครับ เอาละครับเราก็จะเอาขี้กุ้งออกกันนี่ ใช้นี่เลยกลีเขาที่หัวกุ้งเนี่ยแหละเสียบนี่ เยอะออกมาเลยครับ ก็ตามจังหวะล่องอย่างนี้ เอาละครับเอาละกุ้งเราใกล้จะเสร็จแล้ว อย่าลืมนะครับเอาปลายแหลมนี้ออกก่อนที่ที่หางมัน แล้วที่หัว ตัวกลีของหัวเราก็ใช้ทิ่มแบบนี้อย่างที่เห็นครับเพื่อที่จะเอา ขี้ด้านหลังตัวกุ้งออก เห็นไหมครับ โอเคเสร็จแล้วก็ล้างน้ำครับเอาหางที่เป็นแหลมๆออกเนี่ยเราล้างมันก็จะไม่ทิ่มเราอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ล้างง่ายด้วย เช็ดให้แห้งน้ำหน่อยจะได้ไม่แฉะครับ โอเค สวยงาม ทีนี้ เราก็หงายท้องกุ้ง บ้างเลยครับ บ้างแล้วก็บีบเดี๋ยวบั้งไปก่อน เพื่อให้เส้นตัว ท้องกุ้งเขาไม่ยึดกุ้งให้งอนะครับทำแบบนี้ เอาละครับผมบั้งเสร็จแล้วเรียบร้อยผมก็จะบีบแล้วครับอย่าลืมนะครับอย่าคว่ำนะ หงายนะครับหงายแล้วกดให้เนื้อกุ้งขาดจากกันแบบนี้ แล้วกุ้งก็จะไม่งอ เสร็จแล้วเราก็โรยเกลือนิดหน่อยครับ แล้วก็น้ำมันครับใส่เยอะหน่อยนะครับเพราะว่าผมอยากจะได้ ทอดข้าวให้ฟูด้วยนะครับ แล้วก็มาทอดกุ้ง โอเคเปิดไฟ เราให้น้ำมันร้อนครับ นี่ก็คือ หน่อไม้ฝรั่งครับ อยากจะ ปอกยาวๆแบบนี้ แล้วก็จะชุบแป้งทอดครับ นี่ ส่วนแครอทเนี่ยอยากจะได้แค่แบบ สดๆนะครับ เสร็จแล้วก็ซอยเส้นครับ โอเค เรียบร้อยครับ อยากได้น้ำเย็นหน่อยครับ โอเคน้ำเย็นแช่แครอทหน่อย โอเคครับแล้วก็แป้งสำหรับชุบ ชุบทอดครับ ก็จะเป็นแป้งทอดกรอบนะครับมาถึงแป้งครับ ใส่น้ำเย็นนะครับน้ำผมเอาไปแช่ตู้เย็นไว้เมื่อกี้เดี๋ยวลองดูผสมแป้งก่อน โอเค ไม่ต้องให้หนามากครับเพราะเดี๋ยวเราจะมีข้าวพองมารออยู่ด้วยเอาละ ก็คือข้าวหอมมะลิแดงนะครับผมเอาไปหุงสุกแล้วก็เอามา ตากแห้ง แล้วก็ค่อยมาทอดในน้ำมันร้อนๆครับ นี่ ทอดให้กรอบเหลือง ไอ้เหลืองนี่บางทีมองยากครับแต่ว่าเอากรอบไว้ก่อนเสียงที่เราได้ยินกับตัวข้าวที่กรอบแล้วก็ถูกกับตะแกรงเนี่ยก็จะบอกให้เรารู้ได้ว่า มันฟู เอาละครับได้ข้าวที่เราอยากจะได้ปริมาณพอสมควรแล้วมาดูกุ้งแล้วครับทีนี้ จานสำเร็จพร้อมครับ น้ำจิ้มพร้อม กุ้งชุบแป้งทอดครับโรยเกลือไว้แล้วเมื่อกี้ อย่าลืมว่าขอให้เช็ดน้ำกุ้งให้แห้งๆนะครับ เมื่อกี้ที่เราทั้งบีบทั้งหั่นเนี่ย ดูหน่อยดูหน่อย เดี๋ยวมันติดกัน โอเค โอเค ของเรา สวยงามครับ ล็อตแรกออกมาแล้ว โอเค เป็นผักนะครับ เด็กๆจะได้ นึกถึงผักบ้างตอนกรอบๆแบบนี้ครับ ทีนี้เดี๋ยวเราก็รอให้กุ้งเราเย็นหน่อยนึงนะครับรอ สักแป๊บหนึ่งก่อนที่เราจะห่อด้วยมายองเนสแล้วก็ใส่ข้าวพองเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งครับ เอาละครับกุ้งเราเริ่มที่จะเย็นมาหน่อยแล้วครับแต่ผมจะทำแบบนี้ครับเพื่อที่ให้เด็กรู้จักข้าวข้าวหอมมะลิแดงผมใส่อย่างนี้ครับ ที่เราทอดฟูไว้กรอบไม่แพ้กับแป้งที่เราชุบแป้งเขาแล้วครับนี่ นี่นะครับแล้วตัวกุ้ง ใส่มายองเนสอย่างนี้ครับ เพื่อที่ให้เขาติดข้าว แล้วก็เพิ่มความมันของตัวกุ้งไปด้วยครับ yes โอเค เอาละครับแครอทครับที่กรอบๆวางตรงนี้ครับหน่อไม้ฝรั่งครับ ทั้งเซตแบบนี้เลย แล้วก็นี่เลยครับเป็นกุ้งทอดกับข้าวฟูของเรานะครับและซอสบ๊วยสำหรับวันเด็กนี้แหละครับเดี๋ยวมาชิมกันครับต้องชิมแทนเด็กด้วย ทำตัวเป็นเด็กหน่อยครับจะได้ ชิมของแบบนี้อันนี้คือข้าวกรอบครับมายองเนสเรียบร้อยอันนี้ตัวกุ้งชุบแป้งทอด อยู่ที่บ้านมีเด็กเยอะตั้งแต่หนึ่ง สอง สามไปเนี่ยนะผู้ใหญ่ก็ได้นะครับ ทำเลยข้าวที่เราอยากจะทำ แบบนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นข้าวขาว ข้าวแดงสุกแล้วไปตากแห้งเลยนะครับเหมือนข้าวตังงั้นแต่ร่วนๆหน่อยนะครับยีๆเขาอย่าไปเป็นแผ่นๆพอแห้งเสร็จแล้วเก็บตู้เย็นเลยพอถึงเวลาอยากจะมาทำนี่กุ้งชุบแป้งทอดข้าวพองแบบนี้ก็ทำแบบผมเลยครับก็จะได้ลักษณะเดียวกันเลยแล้วด้วยความที่ตัวกุ้งสดมากเทคนิคอย่างหนึ่งที่ลืมบอกกุ้งล้างเอาขี้ออกเรียบร้อยซับให้แห้งบีบแล้วค่อยโรยเกลือถึงจะเอาเขาชุบแป้งแล้วก็ทอดเพราะไม่งั้นมีน้ำมันจะกระเด็นนะครับแล้วก็แป้งก็จะ ฟูน้ำด้วยจะไม่ค่อยกรอบแล้วก็แป้งเวลาชุบแป้งทอดตัวแป้งทอดแป้งทอดกรอบยี่ห้อไหนก็ได้อยากจะได้แตะลงไปแล้วให้เคลือบบางๆพอนะครับแตะลงไปที่เนื้อแป้งผสมน้ำเย็นแล้วนะครับให้เขาบางๆพอแล้วก็แตะแล้วก็ลงทอดโอ้โห เอาละครับท่านผู้ชมครับเวลาหมดอีกแล้ววันนี้แป๊บเดียวที่มีสาระแล้วมีเกร็ดความรู้เยอะแยะไปหมดนะครับนำมาฝากท่านผู้ชมกันยอดเชฟไทยครับแต่ว่า มีอะไรที่อยากจะสื่อสารกันเข้ามาใน Facebook ยอดเชฟไทยครับหรือ ไลน์ แอดยอดเชฟไทยครับเอาละครับสื่อสารกันตรงนั้นด้วยนะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับแล้วพบกันใหม่อาทิตย์หน้านะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ